สวัสดีครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ดิจิตอล ออฟฟิศ โซลูชั่น นะครับ ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการภายใต้แบรนด์ Fuji Xerox นะครับ เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้เราได้ทำการเปิดเครื่องนะครับ ใส่ตลับหมึกแล้วก็เปิดเครื่องทำการ เซตค่าก่อน ก่อนจะเข้าใช้งานนะครับ แล้วเราได้ใส่ software key ตัวนี้นะครับ software key ตัวนี้คืออะไรก็คือ ยู เอส บี Memory Kit นะครับผม ตอนแรกที่เราเข้าไป จะไม่มีเมนูนี้ Media Print Text Media Print Photo นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราก็ปริ้นจาก ยู เอส บี หรือว่าเสียบสาย ยู เอส บี ต่อเข้ากับกล้อง แล้วก็สั่งพิมพ์นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นสแกนเข้ากับ ยู เอส บี Flash Drive นะครับ การทำงานของตัวเครื่องก็ เหมือนกับเครื่องรุ่นก่อนๆที่เคยใช้งาน แต่ว่าความพิเศษเขาคือจะทันสมัยกว่าในเรื่องของหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนจะเป็นแบบเลื่อนเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยฮะ ฟังก์ชัน Copy นะครับ ก็จะมีให้เลือกมีรูปภาพประกอบนะครับผม Output Format นะครับ แล้วก็เรามาเลือกตรงที่ ไอ ดี Card Copy นะครับ บัตรประชาชนกด On Save โหมดนี้ก็ใช้ได้กับบัตรประชาชนได้ทะเบียนบ้านได้นะครับผม อ่าอันนี้เป็นค่าเริ่มต้นของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีเมลก็สามารถ ตั้งค่าเครื่องนะครับ ส่งอีเมลเอกสาร ส่งเอกสารไปทางอีเมลยังอีเมลปลายทางได้นะครับ หรือแจ้งแจ้งอีเมล alert กับเจ้าหน้าที่ support เกี่ยวกับเรื่องเครื่องนะครับผม แล้วก็จะมี scan to พี ซี นะครับ สแกนเอกสารเข้าไปยังเครื่องคอม ได้ทั้ง เอส เอ็ม บี และ เอฟ พี ที นะครับผม เอฟ ที พี นะครับ เอส เอ็ม บี โอเค ต่อไปก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จะใช้หลักๆก็คือ จะใช้หลักๆก็คือ copy อ่า copy แล้วก็อีเมลก็ scan to พี ซี Simple Copy ก็คือ อ่า เป็นแบบการเข้า Copy แบบไม่ต้องเลือกอะไรมากนะครับ แล้วก็จะมีปริ้นจากแฟลชไดรฟ์แล้วก็สแกนเอกสารเข้าแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการสั่งพิมพ์จากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นพิมพ์แบบภาพกระดาษประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ แกรม เครื่องนี้รองรับได้ถึง สองร้อย อ่า โทษครับ เครื่องนี้รองรับได้ถึง สามร้อย แกรมนะครับ สามร้อย แกรม แล้วก็เป็น เอ สาม บวก อ่า สิบสองจุดหก นิ้วยาวได้ถึง สิบแปด นิ้วหรือว่า สิบเก้า นิ้วได้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ถาดกันนะครับ ตรงถาดหนึ่งนี่ได้แค่ เอ สาม นะครับ ถาดสอง เอ สาม บวกได้ครับ สิบแปด นิ้ว สิบสองจุดหก ถาดสามก็ สิบสาม บวกได้ครับ เอ้ย เอ สาม บวกได้ครับ สิบแปด นิ้วแล้วก็ สิบสองจุดหก ถาดสี่ครับผม เอ สาม บวกได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเทส การพิมพ์นะครับ พิมพ์เอกสาร จากถาดบายพาส เอ สาม บวก สองร้อยหกสิบ แกรมนะครับ เครื่องรองรับได้ถึง สามร้อย แกรม ครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ